มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดพิธีวันครบรอบการสถาปนาหน่วยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ครบ หนึ่งร้อยสี่ ปี โดยมีพลโทสวราชแสงผล แม่ทัพภาคที่ สอง เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร มีพลตรีสุพิชยพงศ์สุทธิราวุธ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นายกองเอกปราโมทธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี อดีตผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการต่างๆร่วมในพิธีครั้งนี้ หลังเสร็จพิธีค่ะได้มีการมอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคมจำนวน ห้า คนค่ะ โดยพิจารณานักเรียนที่มีความประพฤติดี ขยันหมั่นเพียร ต่อด้วยมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติกำลังพลแบบอย่าง ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและครอบครัวของหน่วย ที่เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย ขยันหมั่นเพียร มีความรู้ในหน้าที่ มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม และมีลักษณะท่าทางทหารดี เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับกำลังพลทั่วไป รวมทั้งให้มีการพัฒนาปรับปรุง บ้านพักราชการให้มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วยค่ะ จากนั้นพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองก็ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมบ้านพักดีเด่น เยี่ยมชมบูธแสดงผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ บูธแสดงผลิตภัณฑ์ของศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจร และโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และเดินทางไปมอบอุปกรณ์การกีฬาให้กับบุตรหลานกำลังพล และเยาวชนในค่ายประจักษ์ศิลปาคม เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรักการเล่นกีฬาและรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สูงสุดค่ะ ในปีรศหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ ไทยกับฝรั่งเศสเกิดกรณีพิพาทเกี่ยวกับดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ไทยจึงได้ทำสนธิสัญญาสงบศึกกับฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสนะคะไม่ยอมให้ไทยวางกำลังทหารในรัศมีที่ล้ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตร พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม จึงย้ายที่ตั้งมณฑลลาวพวนจากเมืองหนองคายมาที่บ้านหมากแข้ง ซึ่งปัจจุบันก็คือหนองประจักษ์ค่ะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้มีพระบรมราชโองการให้จัดตั้งเมืองอุดรธานีขึ้น โดยทหารจึงได้ย้ายที่ตั้งจากหนองประจักษ์เข้าที่ตั้งแห่งใหม่ริมหนองขอนกว้าง และในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ได้มีการกำหนดเขตทหารบกขึ้น จึงได้จัดตั้งเป็นจังหวัดทหารบกอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งหน่วยได้ยึดถือวันนี้ค่ะ เป็นวันสถาปนาหน่วยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา